สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าร่างกายเราดึงไขมันมาใช้ตอนไหน การลดไขมันคืออะไร และเราจะทำยังไงได้บ้าง ให้ร่างกายเราดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็สะสมไขมันน้อยลงด้วยคำถามต่อมาก็คือ การที่เรางดแป้งหรือว่ากินคาร์โบไฮเดรตน้อยลง ยกตัวอย่างเช่นเราไม่กินผลไม้และงดกินข้าวเย็น มันจะช่วยร่างกายเราลดการสะสมไขมันได้น้อยลงจริงหรือเปล่า วันนี้ผมโค้ชเคจะมาอธิบายขั้นตอนการสร้างเซลล์ไขมันขึ้นมาใหม่ และการเผาผลาญไขมันของร่างกายจะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่าเซลล์ไขมันในร่างกายเราจะประกอบไปด้วย Glycerol 1 โมเลกุลและ Free Fatty Acid อีก 3 โมเลกุลที่ร่างกายเราจะดึงไปใช้เป็นพลังงาน และความพิเศษของเซลล์ไขมันคือมันสามารถยืดและก็ขยายตัวได้ และมันยังสามารถเพิ่มปริมาณและไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกายได้ด้วย ต่อมาสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนคือ ร่างกายเราจะมีการสะสมไขมันและเผาผลาญไขมันอยู่ตลอดเวลา ประเด็นคือถ้าเราสามารถเผาผลาญไขมันออกไปได้มากกว่าไขมันที่สร้างขึ้นมาใหม่ เราก็จะไม่อ้วนขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเรากินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญและออกกำลังกายเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ และเร่งอัตราการเผาผลาญไปด้วย อัตราการเผาผลาญไขมันของร่างกายก็จะมีมากกว่าอัตราการสะสมไขมันนั่นเองครับ และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่เราไม่ควรไดเอทเพียงอย่างเดียว และควรเริ่มบริหารเวลามาออกกำลังกายมากขึ้น โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบ weight training ครับ ประเด็นที่สำคัญต่อมาก็คือไขมันในแต่ละส่วนของร่างกายผู้หญิงจะมีการตอบสนองต่อฮอร์โมนที่ไม่เหมือนกัน และก็จะมีการไหลเวียนโลหิตที่ต่ำและก็สูงที่แตกต่างกันออกไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ผู้หญิงกินอาหารหวานๆเข้าไป การไหลเวียนโลหิตที่ร่างกายส่วนล่างเช่นที่สะโพกและต้นขาก็จะมีมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะทำให้ผู้หญิงสะสมไขมันได้มากขึ้นในร่างกายส่วนนี้ครับ ในทางตรงกันข้ามพอเราอยากจะกระตุ้นให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น การไหลเวียนโลหิตของร่างกายส่วนล่างก็จะมีต่ำมาก ซึ่งก็อาจจะทำให้การส่งฮอร์โมนและการลำเลียงไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานมีน้อยลงตามมาด้วยเป็นต้นครับ ยังไม่เพียงเท่านี้ครับ ไขมันในร่างกายผู้หญิงยังสามารถถ่ายเทพลังงาน หรือว่าสามารถถ่ายเท Free Fatty Acid จากร่างกายช่วงบนไปหาร่างกายส่วนล่างได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นไขมันที่หน้าอกและต้นแขนจะสามารถเดินทางไปยังไขมันที่ส่วนล่างของร่างกายได้ โดยเฉพาะที่สะโพกและต้นขา และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมไขมันส่วนบนของร่างกายเช่นจากต้นแขนและก็หน้าอกจะลดลงไปก่อนไขมันที่ร่างกายส่วนล่าง โดยเฉพาะที่สะโพกและก็ต้นขานั่นเองครับคำถามต่อมาก็คือการกินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าการกินข้าวเย็นมันทำให้ร่างกายเราอ้วนขึ้น หรือว่าสะสมไขมันได้มากขึ้นจริงหรือเปล่า แน่นอนครับว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน มาเป็นพลังงานหลักและพลังงานบางส่วนนะครับก็จะถูกเก็บไว้เป็นไขมัน และนี่ก็คือเหตุผลที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเลี่ยงกินผลไม้ และเลี่ยงกินข้าวเย็นไป เพราะเชื่อว่าน้ำตาลที่ได้จากอาหารเหล่านี้นะครับจะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้น แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่เรากินต่อวัน คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลดน้ำหนักและการลดไขมันในระยะยาว ประเด็นก็คือร่างกายเราจะฉลาดมาก และจะมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอาหารที่เรากินและก็ระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป และถึงแม้ว่าเราจะอดอาหารไปเลยนะครับ ร่างกายก็ยังมีไขมันที่เป็นพลังงานสำรองที่เยอะอยู่ และอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าไขมันในร่างกายผู้หญิงยังสามารถเคลื่อนตัวจากส่วนบนของร่างกายไปหาส่วนล่างของร่างกายได้ด้วย และถึงแม้ว่าเราจะงดกินคาร์โบไฮเดรตไปเลย และกินแค่น้ำมันมะกอกเบคอนและหมู3ชั้นก็ตาม ร่างกายเราก็จะสามารถเปลี่ยนพลังงานจากอาหารที่มีไขมันสูงๆนี้ไปเป็นไขมันในร่างกายได้อยู่ดี หรือการกินอาหารที่มีไขมันสูงๆก็จะทำให้เรามีไขมันในช่องท้อง มีไขมันในเลือด และไขมันใต้ผิวหนังได้เหมือนกันนั่นเองครับ และจริงๆแล้วพอผู้หญิงกินอาหารที่มีไขมันดีสูงๆเข้าไป ไขมันส่วนใหญ่ที่ร่างกายจะสะสมนะครับ จะเป็นไขมันใต้ผิวหนังที่เราจะสามารถหยิบขึ้นมาดูได้ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือร่างกายเราอาจจะมีไขมันที่หน้าท้อง สะโพก และก็ต้นขาได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ เรามาดูกันต่อครับว่าลำดับการเผาผลาญไขมันของร่างกายผู้หญิงมีอะไรบ้าง การ burn ไขมันหรือว่าการเผาผลาญไขมันนะครับ คือกระบวนการที่ร่างกายเราดึง free fatty acid จากเซลล์ไขมันมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน หรือเปลี่ยนเป็นแหล่งพลังงานที่เซลล์สามารถใช้ได้ที่เรียกว่า ATP หรือ Adenosine Triphosphate แน่นอนครับว่าตับและมวลกล้ามเนื้อคืออวัยวะที่ใช้ไขมันเป็นพลังงานมากที่สุด และนี่ก็คือเหตุผลที่เราควรเล่น weight training เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อบ่อยขึ้น เพราะการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายก็จะสามารถเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานได้มากขึ้น และอัตราการเผาผลาญหรือว่าเมตาบอลิซึมก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆตามมาด้วย ต่อมาการเผาผลาญไขมันนะครับจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ 1 ก็คือการแยกเซลล์ไขมันหรือว่า breakdown ในขั้นตอนนี้นะครับร่างกายเราจะต้องแยก free fatty acid ออกจากเซลล์ไขมัน ด้วยการหลั่งกลุ่มฮอร์โมนที่เรียกว่าแคติโคลามีนที่ประกอบไปด้วยอะดรีนาลีนและนอร์อะดรีนาลีน สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องจำไว้คือถ้าเรากินอาหารเข้าไป หรือว่าร่างกายเรามีการหลั่งอินซูลินออกมา กระบวนการดึงไขมันหรือว่ากระบวนการเผาผลาญไขมันนะครับจะหยุดลงทันที ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะออกกำลังกายตอนท้องว่างเป็นหลักดีกว่า หรือว่าเราอาจจะออกกำลังกายประมาณ 3-4 ชั่วโมงหลังที่เรากินอาหารเสร็จ และถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเราก็อาจจะไม่กินอาหารระหว่างออกกำลังกายดีกว่า เช่นเราไม่กินกล้วยระหว่างการเล่น cardio เป็นต้นครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือการดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงาน ขั้นตอนนี้นะครับร่างกายเราจะดึง Free Fatty Acid มาใช้เป็นพลังงานหลังจากที่ถูกแยกออกมาจากเซลล์ไขมันแล้ว แต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องจำไว้ก็คือ Free Fatty Acid นะครับจะอยู่แถวๆเซลล์ไขมัน และเซลล์ไขมันก็พร้อมที่จะดูด Free Fatty Acid กลับเข้าไปยังเซลล์ไขมันได้เหมือนเดิม ดังนั้นการไหลเวียนโลหิตหรือว่า adipose tissue blood flow นะครับจึงสำคัญมากๆ เพราะเพื่อนๆจะเห็นว่ายิ่งเราเอา Free Fatty Acid ให้ห่างจากเซลล์ไขมันเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นครับ ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นคือระดับฮอร์โมนที่เหมาะสม อุณหภูมิของร่างกายที่มีมากขึ้น การเล่น cardio ที่มีความเข้มข้นที่เหมาะสม และการทำ intermittent fasting เป็นต้นครับ นี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่เพื่อนๆควรเริ่มฝึกทำ intermittent fasting ที่เราอาจจะอดอาหารประมาณ 14-16 ชั่วโมง และเริ่มออกกำลังกายในตอนเช้าตอนท้องว่างครับ เพราะว่าระหว่างที่เราอดอาหารระดับฮอร์โมนอินซูลินจะอยู่ในระดับต่ำ และการไหลเวียนโลหิตของไขมันดื้อด้านที่เอาออกยากๆ ก็อาจจะมีมากขึ้นด้วย ซึ่งก็อาจจะช่วยร่างกายเราสามารถดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นนั่นเองครับ 3 ก็คือการเผาผลาญไขมัน ในขั้นตอนนี้นะครับโปรตีนที่เรียกว่าอัลบูมินจะมาดึง free fatty acid จากเซลล์ไขมันเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานที่ตับและก็มวลกล้ามเนื้อ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่ายิ่งเราเล่น weight training บ่อยขึ้น และมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และเสริมด้วยการเล่น cardio ที่ช่วยให้ปอดและก็หัวใจแข็งแรง และช่วยเพิ่มอัตราการไหลเวียนโลหิตด้วย การดึงไขมันมาใช้ของร่างกายก็อาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าการสะสมไขมันและการเผาผลาญไขมันของร่างกายเราก็อาจจะมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราควรโฟกัสไปที่อาหารที่เรากิน โดยเฉพาะอาหารที่เป็นธรรมชาติที่มีโปรตีน แล้วก็เส้นใยอาหารสูงๆ ต่อมาการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และมีการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นในส่วนต่างๆของร่างกาย มันก็อาจจะช่วยให้ร่างกายเราสามารถดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นได้ ท้ายสุดการออกกำลังกายตอนท้องว่าง และการออกกำลังกายหลังกินอาหารประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็อาจจะช่วยให้ร่างกายเราดึงไขมันมาใช้ได้ดีขึ้น และการทำ intermittent fasting ที่เราจะอดอาหารประมาณ 14-16 ชั่วโมง ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการลดไขมันดื้อด้าน โดยเฉพาะไขมันที่พุงหมาน้อย และก็ที่สะโพกและก็ต้นขานั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน 3-6 เดือนนี้ add ไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ